สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับ ประจำในวันที่ หนึ่ง เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน นะครับ ว่าดวงชะตาในสัปดาห์นี้นะครับ ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะ จะมีเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะครับ ในเดือนนี้ก็ถือในช่วงสัปดาห์นี้ก็จะมีอิทธิพลดาวพระศุกร์เสริฐแล้วก็ดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับ ศุกร์เสริฐในตั้งแต่ สอง เมษายน หกเจ็ด สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาที ตามมาด้วยดาวพระอาทิตย์นะครับ ในวันที่ สิบสาม เมษายน หกเจ็ด ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีก็เป็นมหาอุดทั้งสองดาว มหาอุดคือวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ นะครับ ดวงชะตาแบบนี้ขึ้นเร็วลงเร็วนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเนี่ยอย่าประมาทในการใช้ชีวิต นะครับ เพราะอาจารย์เห็นดวงชะตามาเยอะมาก เออ หลายคนเนี่ยโอ้โหมหาอุดเนี่ยสี่ห้าตัว แต่ทุกวันนี้ขายลูกชิ้นปิ้ง เออ ชีวิต ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาคุณเคยอู้ฟู่ แต่ตอนนี้คุณมันมันล้มไง คืออาจารย์เคยบอกไงนะครับ หลายคนเนี่ยนะ ถ้าคุณมีดวงชะตาที่เข้มแข็งขนาดนี้ อาจารย์ก็บอกเสมอว่า คุณต้องระวังนะ อย่าล้มนะ เออ อย่าล้มบางคนไม่เข้าใจหกล้มเหรอ ไม่ใช่ มันไม่ใช่หกล้มนะ มันคือการล้มในดวงชะตาคือดวงตกครับ นี่คือความหมาย นะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเข้าไว้ดีที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะสัปดาห์นี้นะครับ วันที่ดีที่อาจารย์จะพูดเสริมไป นะครับ ใน ตามศาสตร์ของจีนเนี่ยนะครับ ก็จะเสริมไปให้ นะ ก็คือในวันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะครับ เออ นะ เป็นวันล้างซวย เป็นวันพัวกู่หลิบซิงนะครับ ก็ถือว่าโอกาสที่ฟ้าจะเปิดให้คุณเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่ดีนะ จะประสบความสำเร็จให้คุณเนี่ยล้างทุกสิ่งทุกอย่าง ทิ้งของเก่าไปนู่นนี่นั่นนะครับ ปรับต่างๆนะ ตัดผมตัดเผ้าด้วยในวันนี้จะเป็นผลดีนะครับ แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเกิดของตัวเราเอี้ยด้วยนะครับก็ให้สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา ก่อนตู่ไทยก่อนปีใหม่ไทยคุณทำเลยในวันนี้สำคัญนะ ทั้งสิบสองราศีล้างบ้านให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครที่ผ่านมาคุณล้างไม่ทัน ก็ให้คุณเตรียมนะครับ น้ำห้าถังเหมือนเดิม นะ เออ คุณจะทำอีกก็ได้น้ำห้าถังก็ดูปริมาณสถานที่ของคุณเนี่ย นะจะห้าถังห้าขันได้หมด นะ ให้ใส่ใบทับทิมกับเกลือ นะครับถือว่าจะสามารถเนี่ยล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้ เวลาคุณพรมประพรมไม่ทั่วสถานที่ทั่วบ้านเนี่ยก็ให้คุณพูดไว้ด้วยนะครับเฮงไล่สวยคือเฮงไล่สวยคือเฮงไล่สวยคือนะครับเออคือขอไข่ก็คือคานนะนะเฮงไล่สวยก็สวยก็ซอโซ่ นะครับออกเอ็กเซนได้ถูกนะหมายถึงว่าดีมาไม่ดีไป นะครับเออคุณทำเลยทำอีกทีก็ได้ก่อนปีใหม่เนี่ยมันจะได้ล้าง สิ่งที่ไม่ดีออกไปให้หมดสิ้น นะครับเพื่อเริ่มต้นปีใหม่ฟ้าใหม่ของไทยก็จะประสบความสำเร็จนะก็ถือว่า เป็นมงคลก็อย่าลืมในวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับช่วงเวลาที่ดีก็คือเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือ สิบห้านาฬิกาถึงหนึ่งทุ่ม นะครับทิศมงคลของวันที่สิบเอ็ดนะครับคือตะวันตกเฉียงเหนือทิศโชคลาภคือตะวันออกเฉียงใต้ นะครับก็ถือว่าเป็นมงคล ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเนี่ยในวันนี้อาจารย์ก็คงไม่ว่างทั้งวันนะนะเออเพราะฉะนั้นก็ต้องทำความสะอาดโต๊ะหมู่บูชาพระวันนี้ทำความสะอาดโต๊ะหมู่บูชาพระได้เลย นะครับเป็นมงคลจะประสบความสำเร็จนะเดี๋ยวพอเข้าสงกรานต์คุณจะได้ไม่ต้องทำเยอะนะครับเออช่วงนี้อากาศก็ร้อนด้วยนะเออชาวลัคนาราศีตุลนะครับเออในดวงชะตาในช่วงสัปดาห์นี้คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านการงานการเงินโชคลาภ นะครับเออในดวงชะตาตั้งแต่วันที่สองเนี่ยต้นเดือนเมษาเนี่ยดาวประจำตัวเข้าสู่ภพอาลี นะครับคือภพอาลีเนี่ยอาจารย์ให้ความหมายว่าคุณดวงชะตาคุณเนี่ย จะต้องฉกฉวยช่วงชิงครับ สาวได้สาวเอาคุณอย่ารอช้าอยู่ใหญ่รีบลงมือทำจะประสบความสำเร็จนะครับในดวงชะตา นะแล้วก็ดวงคุณเนี่ยมรณะอาลีปัญหาอุปสรรคนั้นเนี่ยอยู่ไกลตัวของเจ้าชะตาไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายช่วงนี้เนี่ยนะครับดาวประจำตัวคุณจะเป็นมหาอุด ให้คุณลุยให้เต็มที่ต่อสู้ฝ่าฟัน นะครับจะประสบความสำเร็จ นะแล้วก็ในด้านของอิทธิพลดาวพฤหัสดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายเนี่ยนะครับมาอยู่ในภพปัตตนิร่วมกับดาวพฤหัส ถือว่าให้คุณต่อราศีตุลเป็นอย่างมาก ในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆรวมถึงในเรื่องของความรัก นะครับใครที่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมาก่อนหน้านี้นู่นนี่นั่น นะครับหลังจากสิบสามเมษายนไปต้นไปจะมีโอกาสที่ดีปรับความเข้าใจกันนะครับมีความสุขคนรักเก่ามีเกณฑ์การจะติดต่อกลับเข้ามาหรือชาวราศีตุลมีโอกาสได้พบคู่ครอง นะครับทั้งใหม่และเก่าในช่วงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกใคร นะครับในดวงชะตา นะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับคือการงานช่วงนี้คุณมีเกณฑ์การ เขาอาจจะมีความคิดมากสับสน นะครับ คุณมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะ และดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์การจดรายละเอียดในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยนะครับ โน่นนี่นั่น เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขซ่อมแซมให้มันดีขึ้น นะครับ การงานคุณก็จะดีอย่างต่อต่อเนื่องไป นะครับ การเงินคุณมีเกณฑ์การที่จะทำเอกสารสัญญาธุรกรรมนิติกรรมต่างๆ ก็เป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับ ถ้าด้านการเงินของชาวราศี ตุลเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ คุณมียังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ นะครับ วันที่สองก็ ให้ระวังวันที่สองถึงวันที่หกช่วงนี้การเงินอาจจะไม่ค่อยดีนะ นะครับ อาจจะมีเกณฑ์การรายจ่าย ให้ระวังในเรื่องของการติดต่อกับเพศตรงกันข้ามยังไม่ค่อยดีนะ แต่การเงินของชาวลัคนาราศีตุลคุณจะเริ่มดีตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนเป็นต้นไป นะครับ ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จโชคดี นะ แต่ดวงชะตาคุณต้องระวังปัญหาด้านสุขภาพนิดนึง ก็คือวันที่หกถึงวันที่แปดเมษายนช่วงนี้สุขภาพต้องระวังหน่อย พอแต่พอหลังวันที่เก้าไปแล้วโอ้ยคุณจะมีความสุข เอ๊ะ ความสุขอะไรเนาะ <laughs> กินอิ่มนอนหลับมีความสุข คุณก็ต้องมีเงินมีทองประสบความสำเร็จใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นคุณลุยงานให้เต็มที่ นะครับทำให้สิ่งที่ดีนู่นนี่นั่นทำไป นะครับส่วนมนต์พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นผลดีในดวงชะตา นะโอเคส่วนเรื่องความรักก็ถือว่าเป็นปกติครับเออใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปของชาวลัคนาราศีตุลนะ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ